นี่คัตเตอร์หักอ่ะ หักอ่ะ ดีไม่ตายห่า
จริงๆนะดีนะจริงๆ
ผมมาถึงร้าน ช่างเขามาเดินสายร้านข้างๆ
อืมอืม
แล้วลื่น
อืม
พัดตกลงมาในร้านของผมครับ
อืม
ก็เลย
แล้วตอนเราเจอเรา เจอยังไง
ตอนเจอแม่บ้านมาเปิดพอดี
เออ แล้ว
ช่วงบ่ายโมงกว่า
อืมแล้วแม่บ้านเขาบอกอะไรแม่บ้านวะพูดถึง
เขาก็ลูกพี่เขาอยู่ข้างหน้า
อ๋อ
รอบอกว่าลูกน้องเขาตกมาข้างใน
อ๋อ อ๋อ
ครับ
อ๋อเขามาทำอะไรอ่ะพูดถึง
เขาเดินสายกล้องวงจรปิดของร้านข้างๆนะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วพัดลื่นบนหลังคาตก
อ๋อ แล้วเขาได้รับเจ็บบาดเจ็บเยอะครับ
บาดเจ็บไม่มีอะไรนะครับเพราะผมมาเขาก็เดินได้แล้ว
อืม อื
<laughs> แล้วเมื่อวานผมก็ไปเจอเขาว่าเขาก็เล่นเกมได้ปกติ
ม อืมอ๋อ
ไม่มีปัญหาครับ
ส่วนค่าเสียหายเขาก็ทำซ่อมให้เราใหม่
ซ่อมให้เราหมดครับซ่อมให้เราหมดแล้ว
อยากฝากเตือนเกี่ยวกับพวกช่างอะไรที่ปีนหลังคาว่าให้นะแล้ว
ใช่ครับระวังหน่อยครับข้างบนโอ้อันตราย ตายมานี่โอ้แย่เลยทั้งผมทั้งเขาเลย
อืม
ครับผม